กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้อยู่กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค นะคะดูแลสุขภาพของคุณให้ลึกถึงเซลล์นะคะเพราะว่าเซลล์ของเราเวลามันเกิดมาเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็ยังแข็งแรงเป็นเซลล์ที่ใหม่นะคะแต่เมื่อผ่านอายุเยอะไปขึ้นนะคะกาลเวลาไปขึ้นโรคภัยไข้เจ็บไปขึ้นนะคะก็ทำให้เซลล์ของเราเสื่อมสภาพแล้วก็มาลายสลายไปหรือไม่บางทีก็ชำรุดทรุดโทรมเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบำรุงถึงขั้นเซลล์กันเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมนะฮะนั่นก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค มีเคอร์ซิตินและก็ภูคาวนะคะสารสกัดจากธรรมชาติที่จะดูแลนะคะวันนี้นะคะคุณผู้ชมนะหนึ่งกล่องมีหกสิบแคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละหนึ่งเม็ดนะคะใครที่ป่วยเป็นโรคต่างๆเนี่ยโทรโทรถาม call center ได้นะ หกสิบแคปซูลนะคะทานเช้ากับเย็นครั้งละหนึ่งเม็ดราคากล่องละ สองพันห้าร้อย บาทซื้อสองกล่อง ห้าพัน บาทลดพิเศษเหลือเพียง สี่พันห้าร้อย บาทสนใจสั่งซื้อได้เลย ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก นั่นเองค่ะนะคะอ่ะมากันที่เบิ้ลปทุมราชหลายคนชอบเบิ้ลปทุมราชเพราะว่าเป็นหนุ่มไทยบ้านนะคะแล้วก็กระทงกระเทยก็จะแอบชอบเก้งกวางก็จะแอบชอบนะคะประกาศเลิกนะคะน้องแครีนะคะเหลือสถานะแค่พี่กับน้องนะคะวันนี้เบิ้ลปทุมราชนักร้องหนุ่มชื่อดังนะคะได้ออกมาโพสต์ว่าเลิกรากับแฟนสาวแครีนางแบบลูกครึ่งไทยเยอรมันโดยระบุว่า ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นระหว่างทางหรือปลายทางตอนนี้ผมกับแครี่ได้ยุติสถานะการเป็นแฟนเหลือเพียงสถานะพี่น้องนะคะอ๋อนี่แฟนเขาใช่ไหม แฟนเขาน่ารักเชียวนะคะอ๋อแคร์โอ้หน้าตาสวยเชียวแครี่หน้าตาสวยเชียวนะคะ เราตกลงจบกันด้วยดีมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะเพียงแต่ไม่มีโอกาสที่จะได้โพสต์ชี้แจงนะคะ เพราะว่าผมเนี่ยคิดว่ายังคงเป็นเรื่องของคนสองคนที่ยากจะอธิบายให้คนอื่นเข้าใจนะคะแม้แต่ครอบครัวหรือคนใกล้ตัวเขาเมื่อก่อนเขาไปหาบ่อยโอ้สวยเชียวอุ้ยสวย น่ารักน่ารักสวยเชียวนะคะ ขออภัยหากไม่สะดวกที่จะสัมภาษณ์หรือสร้างข่าวจากประเด็นนี้ขอบพระคุณทุกคนที่ให้กำลังใจเราทั้งคู่ตลอดนะครับอืมนะคะ ก็โสดแล้วนะคะกระทงกระเทยก็เตรียมตัวกันนะคะ ทำให้มีบรรดาแฟนคลับเนี่ยเข้ามาให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมากนะคะรวมถึงก้องห้วยไร่เพื่อนสนิทของเบิ้ลปทุมราชนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์ความรักสวยงามตั้งแต่เริ่มต้นเป็นต้นไปนะคะ ล่าสุดนะคะเพื่อนซีของเบิ้ลปทุมราชอย่างก้องห้วยไร่นะคะยุติสถานะพี่น้องกับเบิ้ลปทุมราชใช่ไหมฮะอันนี้จริงหรือเปล่าเนี่ย กูว่าไม่จริงนะ นับว่าเป็นคู่ซีนะคะปึ๊กมานานเลยนะคะเคียงข้างกันยามทุกยามโศกกันมาโดยตลอดสำหรับเบิ้ลปทุมราชและก็ก้องห้วยไร่ล่าสุดนะคะนักร้องชื่อดังคนนี้นะคะได้โพสต์เฟซบุ๊กว่าก้องของก้องห้วยไร่เนี่ยอีหลีนี่แหละนะคะบอกว่าผมได้ยุติความความความเป็นพี่น้องกับเบิ้ลปทุมราชมาได้สักพักแล้วเหลือเพียงไว้แต่ความทรงจำตลอดระยะเวลาการเดินทางร่วมกันเต็มไปด้วยความสุขของมันเป็นเพียงคนเดียวอันนี้กูว่ามันใช่แล้วกูว่าเล่นแล้วล่ะ <laughs> กูว่าเล่นแล้วล่ะ นอกนั้นนะคะกูทุกทูทุกอย่างเดียวนะคะเกาะกูดังยังไม่พอแย่งงานกูอีกนะคะหลังๆมีลดค่าตัวนะคะเพื่อหักหน้ากูให้ตัวเองได้งานส่วนกูตกกระป๋องนะฮะพรีเซนเตอร์ทุกตัวที่มันได้คือเขาติดต่อกูมาแล้วแต่มึงให้ราคาที่ถูกกว่าครึ่งหนึ่งนะคะ ผมเลยตัดสินใจถ้าเป็นความเป็นพี่น้องมันทำให้เราต้องเข้ากันยากตอนนี้เรามาเป็นเพื่อนกันดีกว่าเพื่อนเบิ้ลเต็มที่ไม่มีกักนะคะอันนี้เล่นแล้วลัน เล่นแล้วล่ะเออเขาจ้างคู่กันไปเลยนะคะเพราะคู่นี้ก็ขายฮาขายสนุกขายโอเคนะคะ ขายฮาขายสนุกขายโอเคก็ไปงานไหนเขาก็จะสนุกสนานจ้างไปก็คูณสองคูณสามคู่นี้เขาก็ขายสนุกกันนะคะแล้วก็ชอบเล่นกันตลกตลกนะคะ มากันอีกหนึ่งข่าวใครที่เป็นอยู่ใน TikTok เนี่ยจะรู้ดีนะคะสำหรับอ่าเขาเรียกว่าเป็นไวรัลเนาะเป็นไวรัลคลิปที่ทุกคนเอามามา cover กันเยอะแยะมากมายเลย สามพันห้าร้อย เออนะคะ ล่าสุดนะคะ คนนี้มาแล้วนะคะ สามพันห้าร้อย เอาไหม สามพันห้าร้อย เอาไหมพูดสำเนียงออกติดเขมรเขมรหน่อยนึงแต่เขาบอกว่าเป็นคนสุรินทร์นะคะ พิงกี้ก็มานะคะส่งอ่าส่งเจ๊หิวใช่ไหมแรงสิบล้านสิบล้านวิวใช่ไหมสิบล้านแล้วใช่ไหม เออกลายเป็นไวรัลนะคะเลยทีเดียวสำหรับคลิปนะคะเจ๊ทรงหิวนะคะซึ่งเป็นคลิปนะคะของเจ๊ปิ่นชาวสุรินทร์นะคะสุรินทร์นี่รอเรือรอลิงเขาจะชัดเหมือนเขมรเพราะว่าเขาเขาจะติดเขมรนะคะ ได้ยืนข้างกำแพงถามหนุ่มๆที่ออฟฟิศเนี่ยแหละค่ะว่าไม่ ไม่มีเงินเหรอจะเอาเท่าไหร่ พร้อมโอนพร้อมเพย์มีไหมอืมนะคะลองไปดูคลิปดังกล่าวกันเลยดีกว่าค่ะ
มีเงินใช้เหรอ เอาเท่าไหร
ไม่มีครับ ไม่มีครับ
เอาเท่าไหร
สามพันห้าครับ
สามพันห้าเอาเลยไหมอ่ะ
ก็แล้วแต่
พร้อมเพย์มีไหม
ต้องเสียอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ก็แล้วแต่
ก็แล้วแต่ จะให้อะไรตอบแทนก็ตอบแทนมา สามพันห้าได้นะ
โก้เคลียร์นะโก้โก้เคลียร์นะโก้
สรุปจะเอาไม่เอา
ผ่านก่อนนะ
ฮะ
ผ่านก่อน
จะสิ้นเดือนแล้วเงินไม่มีใช่ไหมได้ข่าวมานะ ไม่ได้ว่าอะไรจะตอบแทนอะไรก็ตอบแทนมา
<laughs> กูชอบมากคือ สายตาแกก็โอเคนะคะ acting แกได้หน้าเนื้อเนื้อเนียนสวยหมดเลยแต่ว่าสำเนียงแกพูดเนี่ยมันคือเขมรนะคะมันเขมรพูดไทยนะคะแต่ว่าสุรินทร์เนี่ยเขาก็ติดเขมรอยู่แล้วนะคะ รอเรือรอลิงเขาจะชัดทีนี้มันก็เป็นไวรัลคลิปที่หลายคนก็เอาไป cover กันหนึ่งในนั้นก็คือพิงกี้ใช่ไหมคะ พิงกี้โพสต์อ่ะพิงกี้ได้ทำนะแล้วเหมือนไหมเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะ
มีเงินใช้เหรอ เอาเท่าไหร
ไม่มีครับ ไม่มีครับ
เอาเท่าไหร
สามพันห้าครับ
สามพันห้าเอาเลยไหมอ่ะ พร้อมเพย์มีไหม
ต้องเสียอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ก็แล้วแต่
ก็แล้วแต่ จะให้อะไรตอบแทนก็ตอบแทนมา สามพันห้าได้นะ
โก้เชียร์นะโก้โก้เชียร์นะโก้
สรุปจะเอาไม่เอา
ผ่านก่อนนะ
ฮะ
ก่อน
จะสิ้นเดือนแล้วเงินไม่มีใช่ไหมได้ข่าวมานะ ไม่ได้ว่าอะไรจะตอบแทนอะไรก็ตอบแทนมา
เออนะคะล่าสุดเจ๊ปิ่นชวนผู้ชายกินก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอยด้วยนะคะเออเพื่อนเพื่อนบอกว่าไปไปไปกินด้วยกันไม่ไม่ไปไม่ว่างไม่ว่างไม่ว่าง พอผู้ชายบอกไปไปกับเจ๊สิเดี๋ยวเลี้ยงเดี๋ยวเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว <laughs> สำเนียงมันน่ารักไงสำเนียงมันน่ารักเพราะว่าเขมรเนี่ยรอเรือรอเรือเขาจะชัดเลยเขมรเนี่ยสุรินทร์มันก็ติดเขมรอยู่แล้วหรือถ้าเกิดใครที่อยู่แถวอรัญสระแก้วเนี่ยก็จะเจออย่างเงี้ยเยอะ <laughs> ใช่ไหมลัน ใครบ้างไปอรัญสระแก้วบ่อยๆอ่ะ <laughs> เนี่ยอย่างนี้เลยลัน <laughs> พี่เต้าพี่เต้า <laughs> อ่ะก็เป็นไวรัลคลิปนะคุณผู้ชมที่โด่งดังใน TikTok แล้วดังมากด้วยนะเพราะทุกคน cover กันหมดเลยน่ารักดีชอบนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค นะคะดูแลสุขภาพคุณให้ลึกถึงเซลล์เลยทีเดียวนะมีภูเขาและก็เคอร์ซิตินด้วยเช่นเดียวกันหนึ่งกล่องมีหกสิบแคปซูลเช้ากับเย็นครั้งละหนึ่งเม็ดราคากล่องละ สองพันห้าร้อย เอาใหม่ได้ไหม <laughs> ไม่ต่อไปเลยต่อเลยต่อเลยนะฮะใครไม่สบาย ไม่สบายเซลล์ไม่ดีก็ไม่ต้องใส่สามพันห้านะฮะอืมซื้อเลยก็แล้วแต่ <laughs> ก็แล้วแต่ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานโรคไต นะฮะโรคปอดนะคะอาการก็จะดีขึ้นตามลำดับก็แล้วแต่นะ หนึ่งกล่องก็หกสิบเม็ดนะฮะทานเช้ากับเย็นครั้งละหนึ่งเม็ดนะฮะราคากล่องละ สองพันห้าร้อย บาทนะฮะซื้อสองกล่องก็ ห้าพัน ลดไปห้าร้อยนะฮะสนใจสั่งซื้อก็เบอร์เดิมเลยนะฮะศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หกนะฮะก็แล้วแต่ก็แล้วแต่พักสักครู่ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ